เฮ็ดหยังล่ะอ้ายเอบ
เก็บถั่วพูไปกินกับตำป่น
โอ้
ดกอยู่เด้
คือสิงามเนาะ
โอ้ย เห็นหน่วยๆใหญ่ๆจังซี่ อ่อนเด้พี่น้องครับผม นี่
ไปเบิ่ง
นี่ ในอ่อนเด้ครับนี่
เป็นตากรอบแซ่บ
กรอบ ไม่ต้องห่วงเรื่องกรอบ ผักปลอดสารพิษ พี่เด้ มันดกอยู่เด้ พี่ทางเทิงพี่แฮงบ่เห็นมัน ต้องสังเกตเด้ พอมันสิเขียวคือกัน เบิ่งพี่น้องพุ่น เห็นบ่ อ่อนเด้ครับนี่ อ่อนๆเด้ หน่วยใหญ่ๆตรงๆเลย นี่ครับ
กำลังน้อยๆเต็มเลย
น้อยๆ ไว้ก่อน
เอาไว้ก่อน น้อยๆ
เก็บมือก่อนนี่ เพี้ยพี่น้อง
โอ้ย หอยเต็มเลยพุ่นน่ะ
เนาะ เฮ้ย โอ้ย พี่ อ่อนๆเด้นี่ โอ้ย กินกับปั่นตำป่นเนาะ กินกับตำป่น กินกับตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งก็แซ่บ
น้ำพริกกะปิ
โอ้ย มื้อนั้น พุ่นน่ะ ให้พี่น้องเบิ่งแหน่เอฟ
นี่มันครับ
อย่างงามเลย
เทิงพี่ นี่งามๆ เอาตัด
พาพี่พาน้องมาเก็บบักถั่วพู
ถั่วพู
โอ้ย พี่น้องพุ่น หน่วยนี้แหม
เอาตัดซะน่ะ
งามคัก
มันสิแก่
นี่ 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 ไอ้เอฟ พี่
โอ้ย มาหลบอยู่นี่ตัวนี้
ยางตรง
ยางตรง เอา พี่มาทางพี่ ทางพี่ก็หลายเด้ กินกับตำบักหุ่งอย่างแซ่บเลยพี่น้องนี่ เพีย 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 เอ้ย บ่ได้ย่างมาเบิ่งสองมื้อ
บ่ได้ย่างมาเบิ่งสองสามมื้อ ใหญ่เบิดล่ะ
ใหญ่เบิดล่ะ
ดกดก
ออกมาทางนี้ ทางนี้ก็มีเด้
ป๊าด
ไว้ก่อนนี่ ไว้ก่อน ไว้ก่อน
น้อยๆก็เอาไว้ก่อน
นี่ก่อน
โอ้ย
นี่ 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 โอ้ย โอ้ย เหนียวอ่อนๆตัวนี้ โอ้ย หน่วยใหญ่สีอ่อนเด้พี่น้องนี่ครับนี่
ให้พี่น้องเบิ่งแหน่
นี่
กัดให้พี่น้องเบิ่งแหน่ ปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษ
กรอบส่ำใดพุ่นน่ะ กรอบคัก ปลอดสารพิษ สะอาดเด้พี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดค้างให้เขาเจ้าดีดีเด้พี่น้องพุ่นน่ะ ให้หน่อยกำลังขึ้นเต็มเลย ไปให้พี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ โอ้ย ตัดคราวเดียวพี่น้องจ้ะ ไปเต็มตาเลยพุ่นน่ะ